สบายดีพี่น้องสบายดีน้องลำพรสบายดีไหมลูก สบายดี มื้อนี้ กะเลาะสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ยค่ะ บรรยากาศอยู่ในสวนพี่น้อง มืดผ้ามืดฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าก็ครึ้มสลึมสลือ มาเลาะสวนพี่น้องพาน้องฮะ อย่า อย่าเลย พาน้องลำพรมาเลาะสวน คือเก่า บรรยากาศกระลมวอยๆ ให้เบิ่งรอบๆสวนกันพี่น้อง ลมวอยๆคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นะลม เหมือนฝนจะตก น้ำก็บ่ได้เปิดมานี่เนาะ น้ำก็บ่ได้เปิดฝนสิมาพี่น้อง ตกลงคลองได้ลำพอเลย แต่สิย่างไปก็ย่างไปได้ ไปพี่หัน สบายดี ไปใช้บัดนี้ สิไปใช้ เปิดน้ำบ่ เปิดน้ำใส่ต้นทุเรียนบ่ สบายดีกัน ไปไว้ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู นี่ ไปโททีบเด้อมาเด้อ ไปใช้นั่นไปขึ้นต้นทุเรียนบ่ นั่งอยู่ในสวนพี่น้องเอ้ยลมพัดเย็นวอยวอยฮ่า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  อย่าดื้อ เบิ้งสิไปตีเบิ้งเบิ้งเด้มันยังลงมาเลยให้ต้นทุเรียนเอ้า เป็นอะไรแบบนี้ กระโปรง นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง นั่งอยู่ตามห่มตามเงา เลาะสวนเลาะ ที่คือเก่า ที่ถวนที่ถวน <laughs> อยู่ที่สวนพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศกระลมเย็นวอยๆคือพ้นสิมาพี่น้อง มึงให้พี่น้องเบิ่ง ต้นทุเรียนอย่าติ้ง ต้นทุลงทุเรียนพี่น้องเอ้ยเห็นงานสวนก็เลาะสวนอยู่จังซี่แหละ ขึ้นต้นลงต้น ฝนสิมาก็บ่เปิดน้ำก็ได้ ถ้าแดดแน่จังหน่อยก็หดน้ำ นี่แหละนั่นก็บ่อนทางยา ฉีดยาแต่ละมื้อแต่ละวัน บามือหนึ่งสองมือพี่น้องเอ้ย จังหน่อยช่วงผลเป็นหมากเป็นลูกนี่แห้งสีดดุ บามือหนึ่งสองมือก็สีดแล้วบัดนี้ ลองดู ครึ้มฝนสิตกพี่น้อง ฝนสิมาแล้วฝนสิมาแล้ว อันนี้ก็คือต้นทุเรียนพี่น้องกกบัวใหญ่ไปแล้ว กกพอปานกลาง ผู้ที่เห็ด ผู้ใดขึ้นต้นบกเก่งก็หาต้นทำนี่แหละพี่น้องผู้ที่เห็ดเลย อยู่ดินเพียงซี่ก็ดีอีกอย่างได้พี่น้อง เขามีลูกน้อยอยู่ก็ เป็นหยังย่างไปตามเดิน ถ้าอยู่แถวเขาแถวภูบ่ได้เลยพี่น้องลูกตกลงโกจอมภูนะ เซ็ตมากองดองเลย อันนี้ก็ต้นมันเนาะ ต้นหมากทุเรียน จะให้เบิ่งเนื้อที่บ่ที่นี่พวก เป็นจังไดพี่น้องงามอยู่บ่ต้นทุเรียนนี่ บรรยากาศก็คือเก่าคือเดิมฝนสิตกพี่น้องไอ้ทางนี้ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละต้นทุเรียนก็ได้ ตีนก็สิตกคลองเลย มืดฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ถ่ายจากไว้เนี่ยเนาะ มืดมืดถ่ายไปทางกัน ฝนสิมาพู นางกระทาก ลาสีชมพู เป็นโรคเป็นภัยกันพี่น้องเอ้ยต้นทุเรียนก็ได้ ทากสยงสยา ให้พี่น้องเบิ่งไปรอบๆเนาะ ต้นทุเรียน อยู่ประมาณนี้แหละ ยามตัดหญ้าก็ตัดหญ้าพี่น้อง